스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
วิ่งไปเอ อู้โอเคพืบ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 
และนี่คือเมาส์ปัจจุบันที่ผมใช้ครับ G Pro Wireless นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้สู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบิ้ลด้วยกดค้างไม่ได้ด้วย ใครที่ยังไม่รู้ว่าอาการเป็นไง เดี๋ยวไปดูในไลฟ์สดผมได้ครับ ย้อนดูได้เลยว่าอาการมันหนักมาก จนผมไม่มีเมาส์เล่นแล้วนะครับ ผมเลยไปงัดเมาส์นี้มาเอ๊ะเมาส์นี้เลย เก่าไหมเก่าเนาะมันเป็นเมาส์ที่น้องผมใช้แข่งอ่าเหมือนต่อต่ออะไรของของเรียนแล้วเขาให้มา แล้วผมไป search ราคามาใน Shopee นะครับ แล้วก็ใน Lazada หรือในหาเน็ตนี่แหละ อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาท แล้วก็ดูอยู่ในเซเว่นก็น่าจะประมาณ หกสิบ มั้ง ผมตีว่า ห้าสิบ บาท เมาส์ ห้าสิบ บาท ที่ อ่า ก็ใช้งานได้ เดี๋ยวจะเป็นยังไงในคลิปนะฮะ ผมจะใช้ลงแรงนะครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะฮะ โอ้ย แม่งชีวิต
Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richmanshop
สวัสดีครับ ผม NICKSOXD เอง ตอนนี้อยู่ในเกม Valorant นะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลย เล่นเมาส์ราคา ห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเรื่องราคา แต่ราคาที่ถูกที่สุดก็คือ ห้าสิบ บาท ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนี้ครับ ไม่ถึง ร้อย บาทเมาส์เนี่ยผมรับประกันอะไรยังไงก็ไม่ถึงนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงใช้เมาส์นี้ ก็ใน live stream ที่ผม stream ไปล่าสุดก็เมาส์ G Pro นะครับ Wireless ก็ได้สิ้นสิ้นอายุขัยแล้วครับ ขิดไปแล้วก็คือเบิ้ล แล้วก็คลิกซ้ายค้างไม่ได้ด้วยครับ อ่ะเนี่ยเบิ้ลมั่งอะไรบ้างก็ช่างมันฮะ อุ้ย เออช่างมันเถอะ ก็วันนี้เราจะมาลงแรงโดยการใช้ปืนนี้ ไอ้ปืน <laughs> ทุย ใช้เมาส์ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งผมก็ได้ลองยิงแล้วล่ะนะฮะ อย่างน้อยมันก็ไม่เบิ้ล แต่ผมไม่รู้ความเร็วของมันเลยครับ ซึ่งเนี่ยผมจับนะ อันเนี้ย อันนี้คือช้า แต่นี่คือปุ๊บปับปุ๊บปับ ก็ความเร็วผมก็ไม่รู้นะ ดี พี ไอ เท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะพยายามให้แบบว่าผมกำลังมา warm อยู่ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ แล้วก็ปัญหาของตัวนี้อย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่เป็นสภาพมือสองแล้วกันนะ ผ่านใช้งานนะครับ คลิกขวาเห็นปะอ่ะ เห็นปะเห็นปะบางทีก็กดติด บางทีก็กดไม่ติด เห็นปะอ่ะ คือกดตรงเนี้ย กดตรงเนี้ยไม่ติด กดตรงนี้ติด ซึ่งแล้วเวลาผมกดอ่ะ ผมชอบกดตรงนี้ เวลาเล่น เห็นปะเห็นปะผมจะกดตรงนี้ เออ แต่ตรงนี้กดติดนะ คลิกซ้าย นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม มา เดี๋ยวผมทำการวอลแป๊บนึง ลองดูก่อนว่ามันจะเป็นไงนะครับ แล้วรอสะบัดนะ ดูดูดูสะบัดนะ ดูสะบัด เห็นปะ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 เดี๋ยวดูดูเมาส์ผมนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ ฮึบไม่ไปแต่พอดูอันนี้นะดูเมาส์อันนี้นะดูผมสะบัดนะฮึบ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 ปึ๊บปึ๊บเลยแต่พอเมาส์อันนี้ปึ๊บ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 เห็นความหน่วงไหม <laughs> อันนี้ผมงานเข้าแน่ ไป warm แค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวไปลงแรงกันดีกว่า ดูสิ จะเป็นยังไงนะฮะ โอ้ยหาคอนเทนต์เข้าตัวอีกแล้วนะครับก็ใครที่อยากสนับสนุนนะฮะว่าเอ้ยอยากช่วยค่าเมาส์หรือว่าเอ้ยนี่นั่นก็โอนมาได้นะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกดูเพื่อความสนุกเอาก็ได้ครับถ้าใครอยากช่วยก็ ช่วยได้นะฮะตามศรัทธาเลยนะฮะ โอ้ยผมเครียดมากตอนนี้
게임을 찾았습니다.
เดี๋ยวห้องแล้วผมเอาเมาส์โอ้ยแม่งเอาไว้ก่อน อืม มาแล้วเราก็จะเล่นตัว ที่อ่าเล่นตัวอะไรดีวะ มันตัวขาดแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเล่น duel เนี่ยผมยิงไม่ได้แน่ดูจากทรงพระไตรแล้วเมาส์ไม่น่า work นะฮะ แล้วก็เออตอนนี้หูฟังผมมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือผมเพิ่งซื้อมาประมาณปีนึงแล้วเป็นของ Hyper นะฮะสีแดง เป็นแบบอ่าที่เสียบใส่หูอ่ะไม่ใช่ที่ครอบอ่ะคือตอนนี้หูฟังข้างขวาผมอ่ะมันได้ยินเสียงซาซาซาซึ่งเดี๋ยวเร็วนี้ผมจะส่งเคลมละเพราะว่าเฮ้ยปัญหาแบบอะไรที่มันจะพังแม่งก็พังพร้อมกันทุกอย่างเลยเว้ย อ่าเพื่อนเล่นเลสใช่ไหม เล่นเลส อ่าผมเล่นเป็นโคฟแล้วกันนะ เพราะว่า รู้สึกว่าอย่างน้อยก็เข้า site ที่หลังเพื่อนไม่ได้ไปเปิดให้เพื่อนแล้วกัน หรือถ้าดูไม่เปิดผมก็ต้องเปิด ฮะ smoke สองตัว What the fuck Phoenix อืม ไม่มีตัวหาข่าว เอาล่ะครับ จี จี เฮ้สองนิ้ว อยากได้เมาส์ใหม่เว้ย เฮ้ยผมลืมผมเป็น smoke อ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อนก็มี smoke นี่หว่าจะไปเล่นกลางให้ เหมือนจะ C นะ เอาไปไปไป C ก็ได้ ที่ขวาไม่ได้ด้วย เจ็ดเคลเอ้า Phoenix เอ เอฟ เค อีกอ๋อมาแล้ว
스파이크 설치.
ผม smoke ปิดข้างหน้าเพื่อนก่อน ผม smoke ปิดข้างหน้าเพื่อน คลิกขวาสิเออ โอ้ยหันไม่ได้ อุ้ยได้เว้ย ทำไมเข้ากับเพื่อนเนี่ย
연막 적군이 한 명 남았습니다.
โอ้ดิไปดิไปดิไปดิ มาดิมาดิมาดิ ทันปะวะทันเถอะ ทันด้วย <laughs> อุ้ยผมไม่ตั้งใจมีดนะ ผมเล่นมิดแล้วกันนะต้องวางเป้ารอ เหมือนเหมือนจะ เอ นะ แล้วผมสโมก เอ ให้เพื่อนก่อน โอเคสโมกพร้อมกันสองคนอีกเจริญนะ นะครับท่านผู้ชม ผมรอนี่แหละ
적군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 무결점 플레이.
สวยโอ้โหแฟลชใส่หน้ากูอีก ขอบคุณครับ โอ้โอ้ผมสมมติสองลูกเฉยเลย โอ้ สิ เออผมเห็นไซเฟอร์ผมรู้มันจะรัก เพื่อน เอาเถอะวิ่งใส่แต่เพื่อน ปาให้ อุ้ยวางเป้าอยู่ เออ เดี๋ยวสู้ๆเพื่อน
아군이 한 명 남았
โอเค เอ็นติ อย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะมันยังกดค้างได้เห็นปะ นี่ยังกดค้างได้แล้วลองดูปืนนี้ผม เห็นปะ เห็นปะ โอ้โห
아군이 한 명 남았습니다. 스파이크 설치.
โอ้มันฟิกไม่ได้ มันฟิกไม่ได้ มันฟิกไม่ได้นะผู้ชม <laughs> ผมสโมกสองอันเฉยเลยมันเบิ้ลอ่ะ โดนบอท อะไรบอทจะไม่เจอคน โอ้โหผมเล็งหัวแล้วก็แบบยิงไม่โดน เพื่อนไหลเลยใส่เพื่อนเอาไปเพื่อน สวย สวย nice ตรงนี้เอาไปเลยกดไลค์อีกคนนึง
โอเมนซ้าย
스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다. 적군이 한 명 남았습니다. 아군이 한 명 남았습니다.
เอาล่ะจะวันหนึ่งหนึ่ง เมาส์ห้าสิบบาท ไปดาวป่าวะผมไม่เห็นอะ ผมล็อกมัน ผมจะล็อกมัน อ่า กลับแล้วกัน ถ้าไม่กลับมันก็ต้อง plant spike อะ หรือมันกลับไปแล้ววะ เอ่อ เพื่อน ใจเย็นเพื่อน มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ รู้ รู้แล้ว
삼십 초 남았습니다.
อ่า มัน plant ใช่ ก็รอไง
스파이크가 설치되었습니다.
So
เอาวิ่งไปนู่น
defuse, defuse, defuse now. Heaven, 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 heaven.
อือหือ รู้แล้วเพื่อน รู้แล้ว รู้แล้วเพื่อน ขอบคุณครับ
Nice. Hey, rushing.
연막 다수 투하.
โอ้โห
나 어디 안 간다니까?
โอเค รู้เรื่อง ฟิกไม่โดน
스파이크 설치.
ในเมื่อเมาส์มันไม่สามารถคลิกขวาได้นะ คลิกขวาตรงนี้กดไม่ค่อยติด ผมก็จะไม่คลิกขวา จะไม่เล่น snipe หรือไม่เล่นปืนไหนที่มันต้องเข้า scope อย่าง snipe Op ผมจะไม่จับเลย เอา Phantom มั่งดีกว่า เอ้ย Phantom มั่ง Cypher A
Go middle. Rushing B.
เหมือน Cypher มันชอบ lurk มา A นะ โอเค มาอยู่นู่น ไปนู่นละ
In B, in B, in B.
볼 수 없을걸?
เมาส์กดไม่ค่อยติดอ่ะ ต้องขออภัยด้วยนะ มันแผ่นแล้ววะ เอาไงดีชีวิตวัยรุ่น
스파이크가 설치되었습니다. 아군이 한 명 남았습니다.
โอเค อยู่สโมก เหมือนมันไม่เห็นอะไรมั้งเพื่อน
무결점 플레이.
<laughs> เอนติ เอนติ
적군이 한 명 남았습니다.
แล้วโดนบอกผมด้วยไง แล้วผมยิงรัวๆไง <laughs> เฮียจะรู้อ่ะวะ
카메라 하나가 고장났어.
ถ้าท่านผู้ชมไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเวลาจับเมาส์อ่ะ บางทีผมพยายามถ้าจับให้เห็นอ่ะจะอยู่อย่างนี้ แต่เวลาผมเล่นอ่ะผมอยู่ประมาณนี้ อยู่ อยู่อย่างเงี้ย นะ ก็อาจจะเห็นนิดนึงไม่เห็นแต่ก็อยากให้เห็นจริงๆว่าผมใช้เมาส์นี้จริงๆนะฮะ มันก็ต้องวางเป้าแบบค่อยๆอ่ะ คือถ้าขยับเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ยังโอเคเว้ย เนี่ยมันมาอีกแล้ว
연막 다수 투하.
สี่ ดันดันมาดิ
Take, take, take.
โอเค ยิงไม่ทัน <sighs>
Go long. Go long.
네 위치는 파악됐다. 이거나 먹어라. 적군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 A 지점에 떨어졌습니다.
ไปเอ อู้โอเคพืบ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 
ยอด
เฮ้ยคนไทยด้วย
Nice one, man.
เออ ผมผมจะคุยกับคนไทยดีป่ะเอาป่ะเอาป่ะ ขอบคุณครับ
อะไร
ไม่ดูเอเอเมนเลย
ผมใช้เมาส์ห้าสิบบาทอะคือมันหันแบบ หันมันหันไม่ได้พี่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับ ไม่เป็นไรแก
เฮ้ย <laughs> พี่ต้องเห็นด้วยถ้าพี่ตายพี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ดูพี่ว่ามันมันมันหล่อนแค่ไหนอะเมาส์
ไม่เหรอ
<laughs> ผมสมมติก่อนนะผมสมมติให้ก่อน
ได้ครับ
โอเคเฮ้ยคนไทยเป็นมิตรภาพว่ะ แต่ทำไมเขาเอาเรื่องโอเมนไม่เลือกโซว่าหรือโซสแกนให้ ไปไปไป ไปอยู่ที่ผม โอ้โหฟิกอย่างนี้ผมหันปุ๊บป๊บ
โอเมนบี
ยิงแกยิงแกให้คนหนึ่งได้ไหมยิงแกให้คนหนึ่งได้ไหมผมตายแน่
스파이크 설치 완료. 아군이 한 명
เออ
Sorry.
เอ็นทีเอ็นที
ตัวว่ากระดาษตัวว่ากระดาษ
คนไทยยกตี้เลยไปเนี่ยนึกเรื่องเลสเหรอ อุ้ย เจริญพรอะสุ่มสโมก ฟินิกซ์สู้ๆพี่โอเคไม่เป็นไรพี่ชาย โอเคล่วงสอง เขาน่าจะรู้แหละว่าขึ้นมาเสียงดัง
I I I
โอเค
적군이 한 명 남 았습니다.
สวย อีกตัวหนึ่งเพื่อน
Yeah, yeah, one. Outside. Down, down.
ข้างล่างสวย nice
이거나 먹어라.
ผมจะวางเป้าไว้ที่หัวอย่างนี้อ่าฮะแล้วค่อยๆวางท่าเป้าเอาแล้วผมโดนบอด ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ช่วงนี้ผมจะเรียนสโมก โอเค จะเรียนสโมกโอเค กระลาดตัวหนึ่ง
ไซเฟอร์ดิ้ง
ไซเฟอร์ตาย
ได้ ทีทีที
ผมจะรอผมจะรอ
สวยครับ
นาย ผมไม่ไหวกับเมาส์มากแล้วเนี่ย
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อใหม่
นะ โอเคเพื่อน
ไปกลับได้ไหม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 
ได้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  ผมกลับนะ
โอเคครับซีเกีย
Heaven, heaven and link.
นี่พี่พี่ดูนะพี่พี่ดูผมเนี่ยหันเมาส์นะเห็นพี่ดู
아군이 한 명 남았습니다.
네 위치는 파악됐다.
눈을 가려주지.
Your flank.
โอ้เพื่อนตายเลย
Go, go.
적군이 한 명 남았 습니다.
สวยครับ วิ่งไววิ่งไววิ่งไว
Defusing, defusing.
เฮ้ย
โอ้ขอโทษ
เหลือเหลือ
ผมว่ามันเปิดไม่สุดขอโทษครับ sorry sorry
เรียบ
โอ้ย ขอบคุณนะขอมาขอมาผมไปนะ โอ้ยผมนึกว่าแบบมันมันกู้แอบได้ผมน่าวางเปิดกว่านี้ว่ะแม่ง คือผมจะพยายามแบบไม่ต้องมาฟิกเยอะอย่างเงี้ยมันไม่ไหวอ่ะจริงๆมันไม่ไหวจริงๆ ด้วย
Red, why you Why you ratio me?
ลอสลอส สิ
ดึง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 อ่ะดึงดึง
ผมเปิดให้ ที่ผ่าละผมมีอันติ
กลับก่อนกลับก่อน
สวยครับ
วันกาลาดวันกาลาด
ไปไหมโอ้ย
โซว่าซีที ไอโซอันนน
เออ
You can out. Yep.
ในไซส์คือวันมอวันมอ
한 명 남았습니다.
ลาซีนซีทีลาซีนซีที
스파이크가 C 지 점에 떨 어 졌습니다.
แฟงแฟงแฟง
생각해볼 시간을 줄게. 알았지?
อย่างน้อยมันก็ยังวางเป้าได้เว้ย โอ้ย โอ้
เวทเวท I have out I have out
โอ้ยแป๊บนึง
ผมมีอันเตะเราแบบ
ผมสโมกนะ มาพันเลยครับ
적군이 한 명 남았습니다.
มีดมีด
공격팀
จริงๆครับ
จีจีจีครับ
หน้า
โอ้ คือเขาจะบอกว่าหน้าหน้าหีใช่ไหม เออเอ้ยชอบคนไทยว่ะ เอ้ยดีดีดีอ่า ขึ้น Diamond สามด้วยเมาส์ห้าสิบบาท โอเคเราเจอ Ascendant อ่าฮะ ก็โอเค โอเคครับ ก็เอาไว้ว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เพราะว่า เอ่อผมรู้สึกว่าเล่นต่อไปนี่น่าจะเป็นภาระของทีมนะครับ แล้วก็เล่นถามว่าเล่นได้ไหมอ่ะถ้าสรุปนะ เล่นได้ แต่ไม่เล่นดีกว่านะครับ ก็ยามจำเป็นแล้วกันอย่างที่ผมเนี่ย ก็จริงๆผมก็อยากกดอีกสักตานึงนะ แต่แบบผมมือล้าแล้วไม่ไหวแล้วอ่ะ <laughs> โอเค เอาไว้เจอในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ก็สวัสดีครับ